ถ้าพูดถึงการเปิดหมวก หลายคนก็จะนึกถึงการเล่นดนตรี การร้องเพลง การโชว์ความสามารถต่างๆ ใช่ไหมคะ คราวนี้ไปดูเรื่องราวชีวิตของพระเอกลิเกนะคะ เขายอมขับรถข้ามจังหวัดเลยค่ะ เพื่อไปเล่นแสดงการเปิดหมวกนะคะ ตามตลาดสดต่างๆ จนตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย โอ้โห ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ
ที่อยากจะชิม อร่อยเพียงรอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็ขอจะ
นี่เลยคุณผู้ชมคะ แต่งตัวมาเต็มแบบนี้เป็นพระเอกลิเก แล้วก็ต้องมาเปิดหมวกด้วยการ เล่นลิเกแบบนี้ เจอเสียงเพราะๆท่าทางรำอ่อนช้อยแบบนี้ไป เป็นใครก็ต้องตกหลุมรักนะคะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดเมืองสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ ต่างชื่นชมพระเอกลิเกรูปงามท่านนี้ ที่ใช้เสียงเพลงออดอ้อน เดินร้องเล่นเต้นรำในชุดลิเกกลางตลาดแบบนี้ จนเป็นที่ถูกอกถูกใจค่ะ พร้อมกันนะ ก็ได้ช่วยกันหยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ฟังแล้วเนี่ยเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพระเอกลิเกรูปหล่อท่านนี้นะ เราไปสอบถามชื่อเสียงเรียงนามของพระเอกลิเก ชื่อว่าน้องแมนค่ะ หรือมนรักเมืองสุรินทร์ศิลปินดอกหญ้าช่อฟ้ามงคลศิลป์พร้อมด้วยพระเอกเกียรติศรีชัย เป็นพระเอกลิเกพลัดถิ่นสู้ชีวิต ทั้งคู่ก็เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยคุณผู้ชม เดินทางข้ามจังหวัดมาที่สระแก้วอ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าที่มาแสดงลิเกเปิดหมวกในตลาดเนี่ยเพื่อต้องการหารายได้อะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี่นะคะ ไม่มีงานแสดงเลย บวกกับเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย ก็ยิ่งไม่มีงานแสดงลิเกเข้าไปใหญ่ แต่ว่าตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ตั้งใจเลยค่ะ ขับรถข้ามจังหวัดจากจังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้ามาที่จังหวัดสระแก้ว ต้องบอกว่าระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ เพื่อมาหารายได้จุนเจือครอบครัว ด้วยการนี่แหละค่ะแสดงลิเกกลางตลาด แล้วก็บางช่วงก็มีรำอ่อนช้อยแบบนี้ อีกเหตุผลที่ต้องมาแสดงลิเกเปิดหมวกค่ะเขาก็บอกว่าเพราะว่า ในช่วงก่อนโควิดค่ะเขาตั้งใจจะสร้างบ้านให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ แต่พอเจอพิษเศรษฐกิจจากโควิดรายได้หดหายทำให้บ้านที่กำลังสร้างอะค่ะคุณผู้ชมก็ไม่สมบูรณ์ก็ต้องหยุดชะงักไปเลยนะจึงขอกราบบรรดาพ่อแม่พี่น้องตามจังหวัดต่างๆ ที่น้องแมนเดินทางผ่าน ช่วยเมตตาเอ็นดู พระเอกลิเกน้องใหม่ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆด้วยนะคะ นี่คุณผู้ชมคะโอ้โหนี่นะคะ ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ มาแสดงเปิดหมวกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตพระเอกลิเกน้องแมนด้วยค่ะ
ครับเข้าพรรษา
ครับ ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ